สวัสดีครับวันนี้อยู่กันที่อุเทนออโต้เพนนะครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมมาเก็บงานที่นี่ประจำนะครับงานสีมีคุณภาพนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับต้องดูนะครับว่าทำสีแต่ละชิ้นเนี่ยช่างเขาคิดราคายังไงกันบ้างนะครับจะได้รู้ไว้นะครับผมอ่าเดี๋ยวถ้าอย่าง
ยกตัวอย่างตัวนี้นะเนาะ
ครับ
อ่าตัวอย่างตัวนี้ก็ทำสีกันชนหลัง ทำสีกันชนหลังพร้อมรื้อประกอบ ก็ราวๆก็ประมาณสองพันห้าพร้อมรื้อประกอบอะไรหมดนะครับ
ก็ไม่แพงนะครับอันนี้คือด้านหลังเนาะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็เป็นชิ้นๆเนี่ยสมมติว่าอย่างชิ้นนี้คิดราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผมอย่างเช่นฝาท้าย ถ้ามีการชนมาได้เคาะได้เคาะได้รื้อประกอบนะครับเนาะ ก็จะประมาณ อ่าคร่าวๆก็สองพันห้าถึงสามพันต่อชิ้นนะครับ
ไม่แพงไม่แพงครับผมแล้วก็ชิ้นอื่นๆเป็นไงบ้าง
แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นพวกอ่าสมมุติ ประตูหรือว่าแก้มที่มันติดกับตัวรถ สมมุติถ้าเป็นรอยขีดข่วนหรือว่า ไม่ได้เคาะไม่ได้อะไรนะครับเนาะ ก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณพันห้าถึงพันแปด แล้วแต่สภาพแต่ถ้ามีเคาะมีอะไรเคาะกระตุกอะไรก็
ถูกมาก
ประมาณสองพันห้า เนี่ยประมาณนี้ครับผม
ต่อชิ้นก็คือรอบๆคันก็จะคิดเหมือนกันหมดใช่ไหมครับถ้ามีเคาะสองพันห้า
ถ้าเป็น ครับผม
อ่าถ้ารอยขีดข่วนอยู่ที่ประมาณพันห้าอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ ถ้าเป็นสมมุติถ้าเป็นชิ้นสองชิ้นสามชิ้นน่ะมันก็จะจะแพงกว่าทำทำโดยรวมสมมุติห้าหกชิ้นขึ้นมาก็จะลดลดลงไปตามนั้น
อ๋อลดหลั่นลงมาอีกถ้าได้เก็บงานแบบรอบๆคันสีด่างเป็นบางจุดอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าทำทั้งคันนี้คิดยังไงครับ
ครับผม ทั้งคันขั้นต่ำก็ประมาณหมื่นห้า หมื่นห้า
หมื่นห้าเออไม่แพงนะครับเออทำเนาะรถเก่าๆอะไรเงี้ยนะ
มา ถ้ามี ถ้ามีครับผมถ้ามีเคาะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย ก็ตามสภาพรถ
เออราคาการเคาะสมมติว่าเคาะเนี่ยเขาบวกเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่ครับ
อืมมันต้องดูชิ้นงานนะครับเนาะเพราะว่า มันต้องดูว่ามันยากหรือว่ามันง่าย ก็ราวขั้นต่ำก็ประมาณห้าร้อยขึ้นมาครับผม
โอเคนะครับราคานี้รับได้นะครับก็ถ้าทำสีนะครับทั้งคันก็หมื่นห้านะครับเหมาไปเลยทีเดียวนะครับแต่เป็นชิ้นก็เหมือนที่บอกนะครับอย่างอันนี้ก็สองพันห้าใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ถ้าริ้วรอยทั่วไปก็จุดละนะครับจุดละพันห้าแต่ถ้ามีเคาะก็บวกเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยอาจจะสองพันถึงสองพันห้าอะไรเงี้ยครับก็เอาไปตีราคากันคร่าวๆได้แล้วกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่สันป่าเลียงนะครับซอยสิบผมมาทำประจำนะครับ แต่ปกติงานเยอะอยู่แล้วนะครับทำแทบไม่ทันนะครับอูดีมีคุณภาพนะครับอุเทนออโต้เพนครับผมขอบคุณครับ